ดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มน้ำมนต์คนไม่นาเช่นเคยครับ วันนี้เจอกันอีกคลิปที่2สวยๆรถเข้าใหม่อดใจไม่ได้ครับเพื่อนๆครับ วันนี้ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะ แต่อากาศได้อยู่โอเค วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพบกับเจ้าตัว Toyota Corolla Cross 1.8 HV Smart ปี 21 เลขไมล์แค่ 67,000 กว่ากิโลขาย ราคาผมแจ้งไปเลย 689,000 ใครซื้อทันซื้อนะครับ คันนี้โคตรสวย บอกเลยว่าเป็นรถไฮบริดที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยสมรรถนะสูงมากนะครับ เครื่องจุด8ไม่ต้องห่วง ขับดีอยู่แล้ว และที่สำคัญคือประกอบกับ มอเตอร์ไฟฟ้าอีก โอ้ จัดไปเพื่อนๆมาดูโครงสร้างกัน นี่ เพื่อนๆถามหาเยอะมากนะคอสนี่น็อตไม่มีขยับเพื่อนๆดู เครื่องยนต์เดินแบบนิ่งๆแบบเนี้ย สภาพ60,000กิโลอ่ะเพื่อนๆนะ ดูเอา ใครสนใจก็โทรบอกผมแล้วกัน มีคันเดียวตอนนี้คลอสนะครับเพื่อนๆถามหาเยอะมาก ทะเบียนนี้นะแคปหน้าจอมาแล้วกันเนาะ ครับซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ดี จัดไปเพื่อน สีออกเป็นสีเทานะครับ เป็นสี two-tone นะเพื่อนๆนะ เป็นสีเทาแล้วก็ชายล่างจะเป็น จะเป็นสีดำด้านนะ เป็นสีดำด้านเป็นเอกลักษณ์เขาแหละ รุ่นนี้ขายดีมากๆนะ นี่ไฮบริดนะครับ มา ยางนะครับ ดันลอปนะ ดันลอปเป็นยางประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยมืดละผมมองปียางไม่เห็น คันนี้ปียางจำไม่ได้แล้วเพื่อนมองไม่เห็นแล้ว ก็ปีน่าจะปีใหม่อยู่นะ มา ภายในเป็น นะครับ โทนดำนะครับ โทนดำประกอบกับ สีบรอนซ์เงินตัดกันเนาะสวยๆเนาะ นี่ เบาะไม่ใช่เป็นเบาะไฟฟ้านะครับเนื่องด้วยเป็นตัว Smart นะ Smart น่าจะเป็นตัวเริ่มต้นนะเพื่อนนะ เบาะผ้าไม่ใช่เบาะหนังสีดำนะครับตะเข็บสีขาวสวยๆแบบเนี้ย เนี่ย ใครหารถไฮบริด ประหยัดประหยัดแล้วค่ายนี้นะโตโยต้าผมบอกเลยว่าโคตรน่าใช้ เพื่อนๆดูนะ อ่ะเดี๋ยวผมพานั่งภายใน ดูเลขไมล์ก่อน 67,648 กิโลเมตรที่ใช้ไป มาตรวัดเป็น ดิจิตอลทั้งหมดเลยเพื่อนๆอ๋อเป็นอนาล็อกตรงกลางดิจิตอลตรงไหนอ๋อขวา ดิจิตอลฝั่งซ้าย พวงมาลัยเป็น multifunction ทรง จริงๆมันเป็นทรงสามก้านนะเพื่อนๆนะ อันนี้เขาไว้ให้แบบเรา <coughs> นั่งไกลๆขับไปไกลมือแหย่อย่างนี้ได้ เพื่อควบคุมตัวรถได้เนาะ ฝั่งซ้ายก็มาตรฐานครับ เหมือนค่ายรถญี่ปุ่นทั่วไปก็จะเป็นควบคุมเสียงแล้วก็ รับสายโทรศัพท์นะครับ คือบลูทูธนั่นเอง ขวามือก็จะเป็น Cruise Control นะครับ แล้วก็โหมดของ เนี่ยเครื่องเสียงนะครับ เปลี่ยนสถานีวิทยุ อย่างเงี้ยครับ เนี่ย ก็ อยู่ที่ฝั่งขวามือเนาะ เนี่ย แอร์นะครับ ก็ สวยมาก แอร์เป็น ดิจิตอลผสม อนาล็อกเนาะเพื่อนนะ หน้าจอนะครับ หน้าจอขนาดน่าจะเป็น 7 นิ้ว <coughs> ขออนุญาต ไม่ 7 นิ้วก็ประมาณนี้แหละเพื่อนนะ เป็น touch screen นะ เป็นจอแนวตั้งนะ ก็จอทรงสมัยสมัยนี้แหละนะครับ ในส่วนของ คอนโซลกลางก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวพักแขน กุญแจได้มา 2 ดอกเลยครบๆเพื่อนๆเนี่ยครับ เนี่ย มีโหมด EV นะครับ ให้ดูให้ใช้นะครับ เนี่ยดู โหมด EV ให้ใช้แล้วก็ traction control แล้วก็โหมด drive ก็คือโหมดการขับนั่นแหละนะครับ สามารถปรับได้นะผมลองปรับดูนะ เนี่ยมันก็จะโชว์ ตรงไหน อ๋อ นี่เพื่อนๆโชว์ตรงหน้าจอเห็นไหมฮะ Eco EV แล้วก็ Toyota จะใช้คำว่า PWR ก็คือเพิ่มแรงบิดนั่นแหละครับ ก็คือ กดเมื่อไหร่ก็ ม้ามาทันทีนั่นแหละฮะอ่ะไปดูภายนอกกันเพื่อนๆ เผื่อใครหาทรง sport crossover นะครับ ก็คือรุ่นนี้แล้วเป็นไฮบริดด้วยค่ายโตโยต้า เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้นะครับ ราคา 689 เองเพื่อนๆเนี่ย ด้านหลังนะ ที่พักแขนนะครับ วางแก้วได้2ใบนะครับ เนี่ย สวยๆครับเพื่อนๆใครหาอยู่ก็ทักมาได้เหมือนเดิมครับ โครงสร้างดีไม่ ผมบอกเลยว่า น่าใช้นะครับ น่าใช้มากๆสำหรับ คนที่ชอบรถสูงๆหน่อย แต่ว่าเป็นทรงแฮชแบ็กสูงๆเขาเรียกว่า sport crossover นะเพื่อนนะ เป็น SUV mini SUV เนาะเนี่ย cross นะครับมาฝ่ายดูฝ่ายท้าย นี่นะครับ น่าใช้มากๆนะ ก็จะมีตัว กล่องนะครับ เพื่อบังของด้านหลังนะ ก็เหมือนรถ sport crossover ทั่วไปนะครับ เนี่ย นี่ยางอะไรไม่มีนะ รถสมัยนี้ก็จะเป็นยางนี่ครับ น้ำยาใส่ล้อนะครับนี่มีตัวปั๊มนะครับ เดิมหมดเลยคันนี้บอกเลยเพื่อนๆ <coughs> น่าใช้ นี่ สวยมาก ใครสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับในส่วนของรถคันนี้ผมบอกเลยว่า มันมีคันเดียวอะ สวยๆ เอาไปก็ซื้อสดอย่างที่ผมแจ้ง แวต 7%ไม่ต้องจ่ายนะที่เนี่ยเอามาดูเอกสารปี 20 นะครับ เครื่อง 1.8 นะครับ 122 แรงม้านะ ก็กลายเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่หารถ ไฮบริดนะ sport crossover เอาไว้ใช้ในเมืองนอกเมืองก็ดีหมด คันนี้ขับดีมาก คือเอาง่ายคือเหยียบให้ติดเท้ามากๆนะครับ แล้วก็ช่วงล่างดีมาก ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำนะเพื่อนนะ ใครสนใจก็คลิปนี้มีนะครับผมมีส่วนในของการติดต่อก็คือเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปวิดีโอทุกชุดอยู่แล้วเบอร์โทรก็เป็น ID Line ด้วยขอรูปเพิ่มเติมในส่วนของคันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ